ครับก็พบกับ Programmer Group Thailand อีกครั้งนะครับจากคราวที่แล้วผมได้พูดถึงเรื่อง การส่งค่าผ่านไปหาจาก controller มาที่ view และจากที่ view แสดงผลนะครับ ทีนี้ผมพูดถึง controller และ view ไปแล้ว ทีนี้ผมจะพูดถึง โมเดลกันนะครับ โมเดลเนี่ยจริงๆแล้วการทำงานของมันถ้าเป็นระบบใหญ่ๆเนี่ยจะไว้สำหรับ ใช้งานในการพวก insert update delete query ต่างๆพวกนี้นะครับ จะทำงานที่โมเดลนะครับ เพราะว่ามันจะทำเวลาเราทำงานมันสะดวกกว่า เวลาเราสามารถเรียกฟังก์ชันเรียก method จากทำงานของมันได้สะดวกได้ง่ายขึ้นนะครับ อ่ะโอเค จากคราวที่แล้วผมก็เนี่ยครับ มีการนะครับประกาศตัวแปร array a และ array a และ b นะครับ เพื่อส่งค่า จากเป็น get ส่งค่ากลับไปใช่ไหมครับ แล้วก็ให้ array ส่งเป็น array แล้วก็ให้ที่ hello ทำการดึงค่าตัวแปรทั้งสองตัวมาบวกกันและแสดงผลถูกไหมครับอ่ะทีนี้ผมจะมาพูดถึง โมเดลกันบ้าง ก่อนอื่นเลยก็เดี๋ยวผมขอสร้างไฟล์โมเดลขึ้นมาก่อนนะครับคลิกขวาไฟล์ php นะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างเป็นว่าผมจะทำการ query นะครับ อันนี้ผมมี database แล้วนะครับ ผมได้ database มานะครับ ซึ่งได้สร้างไว้ ทีนี้ผม มี database ที่ถามข้อมูลว่า test ใช่ไหมครับ แล้วก็มีtable ตามนี้นะครับ มีทั้ง department นะครับ dependent dev location employee project แล้วก็ work on นะครับ ผมจะทำการ query ว่า ตารางทั้งหมดของ database ชื่อว่า test เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะทำการสร้างนะครับ ไฟล์โมเดลชื่อว่า list model ก็ได้นะครับ list model โอเค enter ไปนะครับ ไฟล์ list model เนี่ยเราก็จะสร้างฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ สร้างฟังก์ชันแล้วก็ต้องทำไงครับ class class ชื่อเดียวกับชื่อ ไฟล์ครับ list model list model extend มาจากนะครับ extend มาจาก โอเค extend มาจากนะครับ ci model โอเคนะครับ ต่อไปแล้วครับ เราจะต้องสร้าง constructor ก่อนนะครับ ลองสร้าง constructor นะครับ public function ใช่ไหมครับ construct โอเค สร้างเรียบร้อยนะครับ ต่อไปก็เป็นสร้างฟังก์ชันของเรานะครับ ผมจะสร้างฟังก์ชันว่า ตัวนี้จะเป็นการรับค่ามา ประมวลผลแล้วก็ return กับค่ากลับไปเพื่อแสดงผลที่ view นะครับเราสร้าง ฟังก์ชันขึ้นมานะครับ ชื่อว่า get รับค่านะครับ get โอเค หลังจากนั้น ผมจะประกาศตัวแปรขึ้นมาตัวนึงนะครับ ชื่อว่า list แล้วกัน โดยภายใน list นะครับ ผมจะใช้คำสั่งนี้นะครับ เพื่อทำการ list รายการออกมานะครับ list นะครับ list แล้วหลังจากนั้นผมก็ใช้เป็นคำสั่ง db นะครับ database ขีดหมายมากกว่านะครับ แล้วก็ list นะครับ underscore table table ไม่ได้เปิดปิดนะครับ มันเป็น method โอเค หลังจากนั้นนะครับ ผมจะประกาศตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งเพื่อเก็บค่าเพื่อ return นะครับ ผมจะประกาศว่า total แล้วครับ เท่ากับค่าว่างนะครับ เพื่อไว้เก็บค่า return หลังจากนั้น ผมทำการใช้ loop นะครับ loop for นะครับ for each for each ใช่ไหมครับ <coughs> ภายในก็จะเป็นตัวแปร list add ผมจะสร้างตัวแปรขึ้นมาตัวหนึ่งนะครับ ชื่อว่า table แล้วกัน โอเค ภายใน scope ก็ผมจะเอาค่าของ total มาบวกกันไปเรื่อยๆต่อนะครับเข้าจุดเท่ากับนะครับ แล้วก็ table นะครับ จุดผมจะให้มันเว้นวรรคด้วยนะครับ b r โอเค แล้วก็ปิดด้วย semicolon โอเคเรียบร้อย หลังจาก loop เสร็จนะครับ ผมจะทำการ return ค่ากลับไปนะครับ return อะไรครับ return total return total โอเคนะครับ ก็ในส่วนของโมเดลก็ประมาณนี้นะครับ ในส่วน list table นะครับ ก็ list ตารางออกมานะครับ เป็น method ที่มีคลาสชื่อว่า db นะครับโอเค ก็เอามาเก็บไว้ที่ list นะครับ แล้วผมก็เอา list มาวน loop นะครับ เป็น array นะครับวน loop ออกมาเก็บไว้ใน total เรื่อยๆนะครับ จนกว่าจะหมด loop for ของมันแล้ว จึงจะเก็บค่าข้อความทั้งหมดที่เก็บไว้ใน array ก็จะถูกส่ง return กลับไปที่นะครับกลับไปที่ controller แล้วผมก็จะมาสร้างไฟล์ที่ controller นะครับ ไฟล์ controller ชื่อว่า list controller นะครับ list controller นะครับ list controller โอเค กด finish นะครับ ที่ controller ก็สร้างนะครับ เช่นเดียวกันก็สร้างคลาสนะครับสร้างว่า list controller extend มาจากนะครับ ci controller นะครับ หลังจากนั้นเราก็สร้างนะครับ constructor นะครับ public function construct นะครับต่อไปก็สร้างฟังก์ชันเป็นฟังก์ชันของเราที่เราจะเรียกใช้ครับ ผมจะให้มันเป็น index ละกันเพื่อไม่ต้องมาพิมพ์ตัว method นะครับเพื่อความสะดวกและความรวดเร็วนะครับ ทีนี้เราจะให้ index ตัวนี้ไปเรียกตัว method ตัวฟังก์ชันตัวนี้นะครับ เพื่อให้มันทำงานและให้ return ค่ากลับมาที่ตัวมันเองนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะต้องใช้วิธีการนะครับเอาค่าเก็บมาตัวที่ array ก่อน data ผมจะเก็บ array แต่ผมจะใช้ตัวแปรว่า list เท่ากับ string list string list นะครับ แล้วก็เรียก method นะครับ เรียก method list อะไร method อะไร method ชื่อนะครับ ก่อนที่ผมจะเรียก method ผมต้องเรียกชื่อ class ก่อน ก็ต้องเป็น class model list model นะครับ list model copy ไป แล้วก็เรียก method อะไร method ชื่อว่า get นะครับ get เรียก method ปั๊บปิดด้วย semicolon โอเค จบนะครับ อันนี้คือการเรียก method ใช้งาน ทีนี้ผมจะเอา data เนี่ยไปแสดงผลที่ view นะครับทำไง ผมก็ต้องโหลดนะครับ this เช่นเดียวกัน โหลด โหลดกลับไปส่งที่ view นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะสร้างที่ view ว่า list table นะครับ List table โอเค แล้วก็ส่งตัวแปรไปชื่อว่า data นะครับโอเค เรียบร้อย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปสร้างไฟล์ที่ view กันนะครับ view เราต้องสร้างไฟล์ชื่อว่าอะไรนะครับ list table list table list table นะครับ กด finish นะครับ โอเค ใน list table ผมจะทำอะไร ตัวแปรที่เราสร้างไว้ชื่อว่า list นะครับ แล้วก็ผมก็จะ echo list ออกมานะครับ echo list โอเคได้แล้วเวลาเรียกเราก็จะเรียกที่ list controller ใช่ไหมครับ เรียกที่ list controller เลยเราทดสอบนะครับโอเค list controller ลองนะครับ Error โอเค แล้วเลยเพราะอะไรเพราะเรายังไม่ได้ทำการ connect database นะครับ ก็ไปที่ไฟล์ config นะครับ ไปเลือกที่config นะครับconfig ทีเนี้ยตัวโมเดลเนี่ย ตอน database โหลดขึ้นมาเนี่ย เราต้องการให้มันโหลดที่โมเดลขึ้นมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง copy นะครับ copy class ตัวเนี้ยไปที่โหลดโมเดลนะครับ ไปที่โหลดโมเดล เพราะฉะนั้นเราต้องไปที่ root config auto load นะครับ เราไปที่โมเดลเนี่ย เราต้องการให้มันโหลด auto auto load ไปเลยเพื่อให้มันโหลดอัตโนมัติ ในทีนี้เราต้องมาตั้งค่าที่ library นะครับ library ด้วยเพราะว่าเราจะใช้คลาสของตัว database นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องให้มันโหลด database ขึ้นมาด้วยนะครับ โหลด database ใช่ไหมครับ โอเค โหลดให้มัน auto load ขึ้นมานะครับ ตั้งโหลดโมเดลของเราครับ ชื่อโมเดลก็คือชื่อที่เราสร้างไว้ list model ตัวนี้นะครับ class แล้วก็ library ของ database เราต้องโหลดคลาสของ library มาใช้งานด้วยนะครับ ไม่งั้นเนี่ยกำหนดไม่ได้โอเค โอเค config ไม่มีอะไร ทีนี้ เราต้องกำหนด connect database นะครับ ในที่นี้ โอเค เราก็กำหนดชื่อนะครับ database ของเราชื่ออะไร root ใช่ไหมครับ ส่วน password นะครับ เราตั้งว่าอะไรนะครับ database ของผมชื่อว่า test นะครับ เราใส่ test ไป โอเค หลังจากนั้นนะครับ ก็เราใส่ password เรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อกี้ password อะไรเรียบร้อยใส่เรียบร้อยเสร็จแล้วก็ลองทดสอบใหม่อีกรอบนึงนะครับลองดูว่ารันได้ไหม โอเค error อยู่นะครับ list controller เรียกโหลดขึ้นมาโอเค get เรียก method db for each list table total table br แล้วก็ return total กลับไปก็แสดงผลที่ list auto load model นะครับ แล้วก็ database โอเค config ไฟล์ config ไม่มีอะไร ก็ database โอเค root username test โอเคไม่มีอะไรใส่ครบแล้ว method get list model ฟังก์ชันเรียก method get ส่วน get กับ by index list controller ลายที่7 model list model list controller list model ลายที่7 list table A A A DB list table table น่าจะมี s นะครับ เดี๋ยวลองดู โอเคได้แล้วนะครับ ผมติดที่ว่า table ต้องมี s โอเค ก็ตามนี้นะครับ ก็อย่าลืมว่า table ต้องมี s นะครับตรงนี้ อย่าลืม ทีนี้มันก็จะได้นะครับ department dependent location employee project แล้วก็ work on นะครับ ก็ตามนี่เลยนะครับ เห็นไหมครับว่าการทำงานง่ายมากเลยก็แค่เราส่งจาก controller นะครับ เรียก method เรียก class เรียก method หลังจากนั้นก็ ส่งค่า ส่วนตรงนี้ก็คือส่งค่ามาแสดงผลนะครับ เรียกเสร็จแล้วปุ๊บ มันก็จะวิ่งมาทำงานที่ตัว โมเดลเลย โมเดลก็จะทำงานตามโปรแกรมที่เราตั้งไว้นะครับ หลังจากทำเสร็จแล้วเราก็ return ค่ากลับมานะครับ จาก return มันจะเก็บไว้ในตัวแปร date นะครับ data แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปสร้างตัวแปรที่ตัว list นะครับ เพื่อ echo ตัวแปร list ออกมานะครับ เห็นไหมครับ มันง่ายมากเลยก็ ถ้าเราจะทำงานที่ insert update delete ก็สามารถ เรียกฟังก์ชันจากตัว controller ได้เลยนะครับ เพื่อควบคุมแล้วก็มาทำการ insert ที่ตัว model insert update delete ที่นี่นะครับ หลังจาก insert อะไรเสร็จปุ๊บ ก็กลับก็ insert เสร็จก็คือจบโปรแกรมแล้วก็ return ค่ากลับไปหรือว่าไม่ return ก็ได้นะครับ จากเสร็จที่นี่ปุ๊บ ตัว controller ก็จะทำงานเสร็จทำการโหลดเสร็จเรียบร้อยปุ๊บก็จะทำการมันก็จะวิ่งไปทำงานต่อนะครับซึ่งให้แสดงผลหรือว่าอะไรจากตาม control ที่เราตั้งไว้นะครับ โอเคจาก โอเค ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ส่วน control เดี๋ยวครั้งต่อไปอาจจะมีการสอนแบบ insert update delete ต่อไปนะครับ ก็ครั้งนี้ไม่มีอะไรครับ ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ